สวัสดีค่ะ ชาวแฟนเพจ MOTUL Thailand นะคะ วันนี้พบกับน้องวาเลนค่ะและ
ก้องครับผมจาก MOTUL Thailand ครับ
ซึ่งวันนี้นะคะเราอยู่จังหวัดบางแสนจ้า
แน่ไม่ใช่ครับอยู่ที่หาดบางแสนนะครับจังหวัดชลบุรีครับ
ใช่ค่ะใช่แล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราอยู่กันที่งานนะคะ บางแสนกรังด์ปรีซ์ปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าวันนี้เนี่ยหนูพาพี่ก้องมาทำอะไรกันบ้างคะ
อ่าครับวันนี้นะครับเรา MOTUL Thailand นะครับมาอยู่ที่นี่เนื่องจากเราเป็นสปอนเซอร์ให้กับรายการ ToyotaGazooRacing Motorsport นะครับ
ว้าวค่ะ
อ่านอกจากนี้เนี่ยเรายังมีสปอนเซอร์ให้กับนักแข่งเนี่ยด้วยกันสองรุ่นนะครับสามคัน
อะไรบ้างคะ
อ่ามี Altis One Make Race หนึ่งคันนะครับส่วนอีกสองคันเนี่ยเป็น Yaris One Make Race นะครับ
ว้าวเดี๋ยววันนี้นะคะ
อ่า
เดี๋ยววาแล้วก็พี่ก้องนะคะ จะพาไปดูบรรยากาศภายในงานค่ะ บางแสนกรังด์ปรีซ์ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ว่าจะเป็นยังไงสนุกดุเดือดขนาดไหน และก็เดี๋ยวเรานะคะ จะพาไปดูนะคะ ผู้เข้าแข่งขันของเรานะคะ ที่ MOTUL เป็นผู้สนับสนุนอย่างแน่นอนค่ะ ไปดูกันเลย
ครับไปกันเลยครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับนักแข่งคนแรกของเราเลยค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ น้องภูเด็กชายภูพลทวีกุลครับ อายุ สิบสี่ ปีครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กชาย เด็กชายอายุสิบสี่ปี
อายุสิบสี่ปี
แข่งแล้ว
ครับ
โอ้โห นี่ไม่ นี่ไม่แข่งตั้งแต่อายุสิบขวบเลยเหรอคะ
<laughs>
ถามน้องภูหน่อยนะคะว่าประสบการณ์การแข่งเป็นยังไงบ้าง แล้วก่อนหน้านี้ทำอะไรมาบ้างคะ
อ่า ก่อนหน้านี้เคยแข่งโกคาร์ทอยู่เป็น อ่า สามประเทศไทยของปีที่แล้วครับ แล้วก็
โอ้โห ค่ะ
ใช่ ส่วนตอนนี้ก็แข่ง Toyota Yaris One Make Race หมายเลข สี่สิบห้า ครับ
นี่ ใครนะคะที่เป็นแฟนคลับนะคะ ก็เชียร์กันด้วย และที่สำคัญน้องภูเก่งมาก
ครับ
เด็กไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริง จริงไหมคะพี่ก้อง
ครับผมน้องภูรบกวนช่วยเล่าประสบการณ์นิดนึงจากที่แข่งมาสนามเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างครับ
อ่า ตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นทุกโค้งเลยครับ อ่า มุมอับมันเยอะมากแล้วก็ท้าทายดีมากเลยครับ
อืม มี มีจุดที่ยากมากเลยไหมคะ ตรงไหนบ้าง
อ่า มันไม่ได้มีจุดที่ยากที่สุด มันมีแค่จุดที่ค่อนข้างท้าทายมากที่สุดเฉยๆครับ
อืม แล้ววิธีเอาชนะยังไงบ้างคะ กับจุดตรงนั้น
กั้นใจแล้วก็ไปให้สุดเลยครับ
นี่ ก็ถือว่าเป็นทริคเนาะ บางคนอาจจะแบบว่าอยากขับไง แต่บางคนก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็นี่นะคะ ทริคจากน้องภูเด็กอายุ สิบสี่
แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับที่ปีนี้ได้ MOTUL Thailand มาเป็นสปอนเซอร์ให้ในรายการแข่งครับ
อ่า รู้สึกดีใจมากเลยครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ อ่า พวกพี่ๆในทีมเขาแนะนำให้ใช้ MOTUL อยู่แล้วครับ เพราะเขาก็มั่นใจในแบรนด์ MOTUL ครับ พอ MOTUL เขามาสปอนเซอร์ปีนี้ก็รู้สึกมั่นใจทางการแข่งขันเลยครับ
นี อืมต้องบอกนะคะว่าอยากฝากอะไรให้กับแฟนคลับบ้างไหมคะว่าแบบเชียร์น้องหน่อยอะไรอย่างงี้
ฝากเชียร์น้องภูอ่าโตโยต้ายาริส One Make Race หมายเลข สี่สิบห้า ด้วยครับเหลืออีกสี่สนามแล้วก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากเชียร์น้องภูกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะก็ต้องขอบคุณน้องภูด้วยนะคะ และก็มาถึงนะคะ ผู้แข่งขันคนที่สองของ MOTUL ของเรานะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อกัปตันนะครับนิพิพลวัฒนานิตหมายเลขสามสิบสามสิบเก้าครับ ในรุ่นยาริส One Make Race ครับ
ค่ะ อายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดโอ้ทำไมเดี๋ยวนี้เด็กๆอะขับแข่งกันหมดแล้วใช่ไหม
ครับอันนี้ปีที่สองครับ ก็ค่อยๆฝึกอยู่ครับ
แต่ปีที่สองได้เห็นเมื่อกี้เข้าที่สองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้โห
แต่สนามนี้เป็นเป็นสนามแรกของผมเหมือนกันครับ
บอกเลย
เพราะไม่เคยขับมาก่อน
คือก่อนหน้านี้ได้แข่งอะไรมาบ้างคะ
ก่อนหน้านี้ก็คือมีของ Toyota ในปีที่แล้วครับ แล้วก็ปีนี้ก็มีแข่งรายการ Super Turbo แล้วก็ พี ที แล้วก็มีของ Toyota รายการนี้ครับ ครับ
อ๋อ มีประสบการณ์ แล้วถามหน่อยค่ะว่าสนามเนี้ยค่ะ มีจุดแข็งจุดตรงไหนที่เรารู้สึกว่าอุ๊ยมันยากมากๆเลย
ก็ถ้าขอให้พูดก็ขอเริ่มพูดจากจุดอ่อนก่อนแล้วกันครับ เพราะอันนี้เป็นสนามแรกของผม แล้วก็ทุกโค้งที่ที่แข่งเนี่ยรู้สึกว่ามันอันตรายทุกโค้งและสามารถเกิดอุบัติเหตุได้ทำให้เราเราด้วยมือใหม่ ก็รู้สึกว่ายากสำหรับเราอยู่เหมือนกัน แต่จะด้วยการที่ qualify โชคดีว่ามีเอ่อสปอนเซอร์ที่ดี แล้วก็มีเอ่อครูสอนที่ดีทำให้ผมทำเวลาได้เอาเป็นที่ที่สามทำให้ตอนออกตัวตอนแข่งขันก็เลยได้ทำได้เวลาได้ดีอะ
อื
ครับ
ม ค่ะ พี่ป้องอยากฝากอะไรไหมคะ
อยากสอบถามนิดนึงว่าปีนี้พอมี MOTUL Thailand มาเป็นสปอนเซอร์ทีมเนี่ยครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ คือถ้าให้พูดตรงๆ คือก่อนหน้าเนี้ยเราอาจจะผมอาจจะยังไม่ค่อยรู้สึกว่ามันมีอะไรช่วยผมบ้าง แต่พอจากการที่ผมแข่งจริงเนี่ย ผมรู้เลยเพราะเนื่องจากว่าผมลืมปิดแอร์บนรถในรถ
อืม ติดแอร์เนี่ยเหรอคะ
ใช่ใช่ครับ มันทำให้ทุกอย่างมันช้าลงเครื่องช้าลงมาก ก็จริงๆแล้วก็ด้วยผลิตภัณฑ์ของ MOTUL ทำให้ผมสามารถขับจบสนามนี้ แล้วก็ประคองตำแหน่งอันดับสองได้ แล้วก็ได้ถ้วยกลับมาครับ
ต้องตบมือให้เลยค่ะ
ครับผม
ขนาดลืมปิดแอร์ยังเข้าที่สอง
ใช่
ใช
ครับ ทั้งสนามขับเย็นสบายอยู่คันเดียว
ต้องข่อ ใช่ใช่ครับ
ต้องบอกว่าอาจจะเป็นด้วยฝีมือ
พอถึงเส้น
ใช
ด้วย อ่า
ก็มีส่วนแต่ก็ด้วยสปอนเซอร์ด้วยเหมือนกันครับ โมตุลเป็นตัวช่วยด้วยเหมือนกัน
โอเค ได้ครับ
ค่ะ ฝากอะไรไหมคะพี่ป้อง
ได้ครับ
โอเคก็ยังไงขอบคุณมากครับที่เข้ามา
อยากมี
ครับขอบคุณมากนะครับ
เป็นทีมเดียวกันกับทาง MOTUL นะครับ แล้วก็หวังว่าทางเราจะได้สปอนเซอร์ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ แล้วก็ขอบคุณ MOTUL ที่สนับสนุนผมด้วยเหมือนกันครับ
โอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
นอกจากการแข่งขันนะคะ โตโยต้ากาซูแล้วเมื่อวานหรือว่าสนามแข่งบางแสนกลางปีนะคะ สองพันยี่สิบสอง แล้วค่ะ วันนี้ค่ะ MOTUL Thailand นะคะ ก็มาจัดกิจกรรมที่นี่เลยค่ะ Racing Mania นอกจากวาเลนแล้วนะคะ วันนี้มาพร้อมกับนี่เลย ชื่ออะไรคะ
ดีเม่ค่ะ
นี่พริตตี้สาวสวยของเรานะคะ ใครวันนี้ที่พลาดงานไปไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ภูเก็ตได้ แต่ว่าก่อนที่เรานะคะจะไปขออนุญาตแนะนำสินค้านิดนึง เพราะเรามีสินค้าเยอะแยะมากมายเลย วันนี้นะคะสำหรับใครที่เข้าชมในงานนะคะ ก็จะได้ส่วนลดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์และวันนี้ค่ะสำหรับคนที่ตามหา คิว อาร์ Code ภายในงาน Toyota นะคะ ก็จะได้ส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย และส่วนลดสุดท้ายนะสำหรับผู้จองนะคะรถโตโยต้ารุ่นใดก็ได้ จะได้ส่วนลดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งวันนี้มีทั้งน้ำมันเครื่องเบนซินและดีเซลนะคะ อย่างตัวแรกของเราเป็น Specific ซี อาร์ ดี ไอ ดีเซลนั่นเองนะคะ วันนี้ก็ลดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ มีทั้ง หนึ่ง ลิตร หก ลิตรนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งตัว นี่เลยค่ะ Multi Power D Turbo ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้แบบลงมานิดนึงราคาเบาๆนะคะ ก็แนะนำเป็นตัว Multi Power D Turbo เลยนะคะ วันนี้ก็อยากจะบอกว่าทุกท่านสามารถมาร่วมกิจกรรมกันได้และนี่ค่ะ ฝั่งนี้อยากให้มามากๆ เพราะว่าแทนแดนเป็นตู้สติกเกอร์ที่หลายๆคนนะคะ ชอบมากๆเลย ซึ่งมีหลากหลายเลยนะคะ หลากหลายกรอบให้เลือก <laughs> อย่าแกล้ง อย่าแกล้งฉัน ทำไมเธอแกล้งฉันล่ะ ซึ่งสติกเกอร์ของเรานะคะ ก็สามารถมาร่วมกันได้แบบง่ายๆ เพียงแค่กดไลค์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ MOTUL Thailand ไอ จี MOTUL Thailand Official นะคะ หรือว่า YouTube MOTUL Thailand นั่นเอง แค่กดไลค์เท่านี้ค่ะ และถ่ายรูปเสร็จแล้วได้รูปไปแล้วยังไม่พอ เราแจกนี้ให้อีกด้วย นี่ก็คือสายคล้องแมสนะคะ ได้ถึง สอง เส้นเลย ก็สีดำสีแดงใครอยากได้สีไหนก็เอาไปเลยนะคะ วันนี้เราแจกให้กันแบบว่าสนุกง่ายๆเลยเนาะว่าไหมเนาะดิเม่และที่สำคัญนะคะ ใครที่อยากจะติดตามแบบนี้ก็อย่าลืมกดนะคะ Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะ พร้อมกับเดี๋ยวไปเจอกันสนามหน้าที่ภูเก็ตนะคะ ว่าจะมีกิจกรรมดีๆ หรือว่ามีอะไรโปรอะไรนะคะ ก็ไปเจอกันได้จ้าวันนี้ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย
ครับและสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ของ MOTUL หรือว่ากิจกรรมต่างๆ ที่เราจะจัดภายในปีนี้รวมถึงในอนาคตข้างหน้านะครับ ใครสนใจจะติดตามเรามีทางเพจ Facebook MOTUL THAILAND นะครับ ไอ จี MOTUL THAILAND Official รวมถึงคลิปสาระดีๆ ทาง YouTube ช่อง MOTUL THAILAND นะครับ ยังไงก็ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
ซับตะไคร้ซับตะไคร้
Subscribe ส่วนวันนี้ผมก้องจาก MOTUL THAILAND และน้องวาเลนขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
All I want is, want is hurt, is hurt. All I want is, all I want is, want is hurt, is hurt.